วันนี้ยายเตื่อยพามาเที่ยวสวนหน่อไม้อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาถ่ายคลิปสวนหน่อไม้นะคะกลางวันเนาะกลางคืนเรามันไม่ค่อยเห็นต้องมาหาแสงตอนกลางวันเนาะตัดหน่อไม้ไม่ถูกวิธีนะคะ แบบนี้ไม่ถูกวิธีค่ะ ดกมากเลยนะคะ หน่อไม้ เนี่ยค่ะ วิธีการนะคะ ที่เราเพื่อที่ตัดหน่อไม้ไม่ถูกวิธีเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้แต่งทีหลังนะคะ ถ้าเราตัดหน่อไม้สูงแบบนี้นะคะ ปีต่อมาหน่อไม้ก็จะไม่งอกออกเยอะนะคะ มันจะมางอกกิ่งหรือใบนะคะ ตามนี้นะคะ ตามตาเขานะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ การตัดหน่อไม้นะคะ ต้องตัดให้ถูกวิธีนะคะเราต้องตัดให้จำนะคะ อันนี้ถ้าเราตัดให้จำนะคะ ผลผลิตก็จะออกมาเยอะนะคะแนะเทคนิคการตัดหน่อไม้นะคะ นี่นะคะ ถ้าเราตัดจำนะคะ หน่อไม้เราก็จะงอกเยอะนะคะ เนี่ยมันจะงอกมาตลอดเลยนะคะ เราจะได้รับผลตลอดนะคะ ดูนะคะ นี่เขาจะออกแบบนี้ออกรัวๆออกให้เราตัดขายรายได้ทุกวันนะคะ ของการตัดหน่อไม้นะคะ แต่ถ้าเราตัดแบบนี้หน่อไม้ก็จะไม่ค่อยงอกนะคะ มันจะไม่แทงหน่อออกมานะคะ นี่นะคะ เพราะเขาต้องเอาอาหารนะขึ้นมาเลี้ยงใบนะคะ ถ้าตัดแบบนี้เดี๋ยวใบมันก็จะงอกส่วนต่างๆของข้อของเขานะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้หน่อเล็กๆพวกนี้จะไม่มีความหมายเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะเอามาเลี้ยงนี่หมดพวกนี้ก็จะด้อยลงนะคะ หน่อไม้เราก็จะด้อยเป็นหน่อเล็กๆนะคะ ไม่ได้ขนาดนะคะ อันนี้คือหน่อไม้หวานนะคะ ที่ทำธุรกิจให้เรานะคะ การตัดหน่อไม้นี่อีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ต้องทำให้ถูกวิธีนะคะ ถ้าเราไม่ทำให้ถูกวิธีนะผลผลิตเราจะลดลงนะคะ จากที่เคยได้มันก็จะน้อยลงนะคะ ผลผลิตที่ได้ไม่เต็มที่นะคะเนี่ยค่ะ ผลผลิตมันจะเล็กนะคะ นี่บางกอที่ตัดถูกวิธีนะคะ หน่อเขาก็จะใหญ่นะคะ งอกเยอะนะคะ มีใครต้องการ นี่นะคะ การทำหน่อไม้ถูกวิธีนะ มีใครต้องการนะมีใครสนใจนะคะ กับก้าหน่อไม้นะคะก้าหน่อไม้ซอแฮหวานของเรานะคะ นี่นะคะสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะพวกนี้จะทำพันธุ์หมดเลยนะคะพันธุ์ตัดได้นะคะประมาณ ปีหนึ่งนะคะเนี่ยประมาณนี้เราจะตัดขายส่งพันธุ์นะคะ กล้าพันธุ์ของหน่อไม้ชนิดนี้นะคะแตกหน่อมากเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะว่า เอาหน่อไม้ชนิดนี้ไปอย่าส่งออกตลาดไม่ได้หรือขายไม่ได้นะคะหน่อไม้นี้จะหน้าแล้งจะเกิดมากมันชอบความร้อนนะคะ ต้นกล้าอยู่ที่40 บาทถึง50 บาทขึ้นนะคะ สอบถามกันได้นะคะมีใครสนใจนี่ที่เราตัดถูกวิธีนะเขาจะงอกประมาณนี้นะคะนี่หน่อเขาจะใหญ่นะคะ ดูนะคะ นี่นะคะเขาเรียกไผ่หวานชอแฮนะคะผลผลิตที่ได้เยอะมากนะคะ ถ้าเราบำรุงดูแลรักษาดีๆนะคะให้น้ำนะคะตามวิธีการ ของ เขานะคะตาม การที่เราจะเลี้ยงหน่อไม้เราต้องรู้วิธีการรักษานะคะ ดูนะคะงอกเยอะนี่พวกนี้จะตัดออกหมดเลยนะคะต้องตัดกิ่ง นี่ไอ้พวกนี้ต่อไปก็จะเป็นพันธุ์ส่งได้นะคะ นี่ชนิดนี้เราจะยอมส่งนะคะดู นะคะ ลำเขาจะสูงอยู่ประมาณสัก เท่านี้นะคะลำเขาจะไม่สูงเยอะนะคะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ลำจะสูงขนาดนี้ไม่สูงลิบนะคะไม่เหมือนไผ่อื่นนะคะ อยู่ประมาณนี้รักษาง่ายด้วยนะคะ ดูนะคะแต่ละกอที่แตกออกมาเนาะ ดูนะคะอันนี้คือไผ่หวานชอแฮเนาะ น่าเพื่อนๆน้องๆนะคะสุขสุขคนเลยนะคะ FC นะคะที่เขามาเบิ่งคลิปนี้นะคะผู้ใดต้องการหรือว่าสนใจนะคะกาพันธุ์ของหวานชอแฮนะคะติดต่อได้นะคะทางยายเตื่อยเด้อพี่น้อง แอดเข้ามาเลยนะคะทาง Facebook นะคะสาวภูไทยยายเตื่อยจ้านะคะหรือไลน์นะคะ ID นะคะ ดูนะคะ แอดรัวๆมาเลยนะคะ เดี๋ยวยายเตื่อยจะแนะนำนะคะ พอติดต่อยายเตื่อยได้ยายเตื่อยก็สิ บอกนะคะเจ้าของเพิ่นนะคะส่งไปให้เนาะพี่น้องเนาะยายเตื่อยจำเบอร์เพิ่นบ่ได้เรื่องของเรื่องนะคะบางที่เดี๋ยวยายเตื่อยสิลงในใต้คลิปให้เด้อพี่น้องนะคะถ้าส่งไกลนะคะถ้าส่งไกลนะคะต่างจังหวัดนะคะก้า50 บาทถึง60 บาทนะคะแล้วแต่พื้นที่เนาะอย่าว่ากันเด้อนะคะส่งเนาะพี่น้องเนาะถ้ามาเอาเองมาเอาฮอดสวนเลยสิลดให้อีก ถ้าว่าให้ส่งไปให้ ถ้าว่าสิให้ส่งไปให้เนาะพี่น้องเนาะต้องคิดค่าส่งเพราะเนาะยายเตื่อยบ่มีค่าส่งฟรีนะคะ ไม่ได้ส่งฟรีนะคะ คือเราคนบ่มีเงินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นะคะถ้าขึ้นมาเอาเองก็ได้เด้อพี่น้อง จะมารับถึงสวนเลยก็ได้ ถ้าอยู่ใกล้อยู่ใกล้เนาะคะถ้าในเขตอำเภอใกล้ๆก็จะเอาไปส่งนะคะ ถ้าไปส่งถึงที่นะคะซื้อเขตใกล้ๆนะคะ40 บาทนะคะ นะ เดี๋ยวจะไปถาม ดูนะคะ เบิ้งพี่น้องอุ้ยข่อยละสะอ่อนพี่น้องเอ้ยข่อยอยากมีที่หลายๆข่อยจะไปปลูกพี่น้องมึง ขายดิบขายดีพี่น้องเอ้ยบ่มีกัน ตลาด ตายเนาะพี่น้องเนาะรับซื้อตลอด อู้มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยไม่ได้จะข่อยสิกินหมดพี่น้อง ข่อยละสะอ่อนแทน จะเอาไปอัดก็ดีนะคะ จะทำหน่อไม้อัดดองได้หมดนะคะ หน่อไม้ชนิดนี้กรอบนะคะกรอบได้พี่น้องคล้ายๆหน่อไม้ไล่อะพี่น้องมันตันพี่น้องเลย หน่อไม้นี่มันตันนะเดี๋ยว ค่ะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิให้คนเดินดินเพิ่นอ้ายคนเดินดินเพิ่นหักให้เบิ่งเนาะว่ามันตันส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ หักแล้วก็ปอกให้เพิ่นเบิ่งนะคะว่ามันตันส่ำใดเนาะ ผู้ใดสนใจกล้านี่พี่น้อง ตันบ่ค่ะ นะตันเนาะพี่น้องเนาะมันหวานเด้อพี่น้อง เนี่ย นี่พี่น้อง
นี่ก่อนไปเอาเสียมซับออกก่อน
เป็นหน่อไม้เผาพี่น้องโอ้คักขนาดถ้ามันยาวแบบนี้พี่น้องอัดเนาะหน่อไม้อัด คักพี่น้องเอ้ยสั่งได้เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ว่า รีวิวของเจ้าของเด้อพี่น้อง ของเขานี่ล่ะ มันคักพี่น้องเอ้ยอยากให้ชาวบ้านชาวเมืองเห็นนะคะเนาะว่าหน่อไม้เพิ่นคักซ้ำใดนะคะเนาะ คักพี่น้องมึงเนี่ย ถ้าไปขายทางอีสานเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย มีแต่รวยกับรวยพี่น้องเอ้ย เมืองหัน
ก้อนไหนเมื่อกี้
สุดยอดพี่น้องป้องไปก่อนนั่นไอ้ มันพี่โลดพี่เหลือพี่ลึกพี่ลำพี่น้องมึงเนี่ย มึงเนี่ยอันนี้เราก็ต้องแต่งนะคะ ถึงเวลาต้องแต่งบูเห็ดอย่างนี้ นี่คือเห็ดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อน เห็ดซีนบ่พี่น้องบ่เคยเห็นเนาะ นี่พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ หน่อไม้นี่ไม่เป็นหยวกเด้อพี่น้องมันนี่ นี่ตัน
เดี๋ยว
เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะตันขนาดไหน เนี่ย คักได้หมดเลยพี่น้องอ่อนนะถึงมันสีเหย้าแบบนี้พี่น้อง ถึงมันสีเหย้าแบบนี้นะได้หมดเลยพี่น้องคอเฮ้ยนะคะคอของคนที่อยู่แบบนี้คออ่อนมันน่ะจากที่มันแก่เนี่ย เนี่ยพี่น้อง
เหลือแอมเกิ้งเหลือแอมเกิ้ง
เดี๋ยวสิแกะไอ้เบิ้งลักแกะก่อนพี่น้องเอ้ยอย่าไปปากเด้อการเจ้าของเขาเห็น เจ้าของเขาเนี่ยพี่น้อง นี่ข้อของหน่อไม้จะอยู่ประมาณนี้เนาะเฮาสิหักกันแบบนี้เนาะพี่น้องแล้วก็พี่ได้คออ่อนมันนะพี่น้อง นี่ ข้ออ่อนของหน่อไม้จากนี่มาถึงนี่เลยนะ คะ ปิดไว้ก่อน เนี่ยพี่น้อง ผู้ใดต้องการเสื้อก็บอกมาเด้อพี่น้องนะคะยายเตื่อยบ่ได้เอาหยังซักบาทพี่น้องรีวิวให้เพิ่นนะคะเนาะ มึงเนี่ย เพิ่นว่าเพิ่นขายก้าว่าซั่นยายเตื่อยก็เลยอู้จะเป็นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะเอาไปขายบ้านเฮาโอ้ยเตยก็เลยเดี๋ยวเฮ็ดให้เด้อ คักขนาดเด้อพี่น้องโอ้คัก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  ดูนะคะหน่อไม้ซอแฮนะคะซื้อเพิ่นน่ะซอแฮปลูกได้ทุกพื้นที่นะคะสั่งได้สั่งเลยนะคะ ถ้าเอาเยอะเราก็จะลดลงเรื่อยๆเด้อพี่น้อง แต่ว่าอย่าลืมค่าส่งด้วยนะคะ เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งในแต่ละกอเด้อพี่น้อง ดูนะคะแต่ละกอ พร้อมที่จะจัดส่งได้ทุกเมื่อนะคะก้า ของซอแฮ เบิ่งแน่พี่น้องโอ้โห ข่อยละสะอ่อนแห้งพี่น้องเอ้ย ว่าข่อยเหลือใจหลาย เบิ่งพี่น้องเจ้าของสวนเพิ่นอยู่พูนพี่น้องพุ่น พุ่น พุ่นทีมงานมาขุดนะคะเนาะ พุ่นเห็นบ่ทีมงานขุด เนี่ย อันนี้หน่อไม้อะไรอ๋อนี่ อันนี้เห็ดอะไรเนี่ย เนี่ยพี่น้อง ถ้าเฮาบ่แต่งก็จะอยู่ประมาณนี้เฮาต้องแต่งเนาะพี่น้องเนาะ
ก้าหนอกล้วยก็ขายดาวบอกเลยกล้วยหอมทอง
เนี่ยนะคะ
เตรียมเครื่องคุณเอา
นี่เจ้าของสวนนะคะกำลังทำการนะคะ โอ้พี่น้อง ชะอ่อนได้อ้ายโอ้ยเท่าเลย นี่นะคะเจ้าของสวนนะคะมาบำรุงรักษานะคะ
โอ้โดนละลืม
กำลังไปอยู่ค่ะ อันนี้หนีเราหนี เบิ่งในพี่อองสะอ่อนฮะ โอ้โหโอ้ยโอ้ย สะอ่อนหน่อไม้
โอ้เห็นมาถึงนี่
เบิ่งในพี่น้อง เด้อเด้อเด้อเนี่ย นี่อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์นะคะต่อไปนะคะผู้ใดสนใจ สั่งกาได้เด้อพี่น้องเด้อ มันหลายพี่น้อง พื้นที่ปลูกนะคะ ใช้ไม่เยอะนะคะแต่ต้นทุนน้อยนะคะได้กำไรสูงนะคะ พันหน่อไม้พันนี้นะคะมันแตกเยอะนะคะ เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งคักๆเด้อพี่น้องเอ้ยเจ้าสะอ่อนซุ่มเจ้าสะอ่อนน้ำข่อยบ่ซุ่มเจ้าสะอ่อนน้ำข่อยบ่ เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่รุ่นนี้อัดหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ มีใครสนใจไหมคะนะคะถ้าสนใจก็ แอดหรือว่าเม้นใต้คลิปมาเลยเด้อพี่น้อง เม้นมาเลยพี่น้อง คุยกันได้นะคะเนาะ พูดกันได้นะคะสอบถามกันได้เด้อนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ยายเตื่อยนะคะรอรับเสมอเลยนะคะสอบถามกันได้นะคะถามมารัวๆเลยนะคะยายเตื่อยมักนะคะ รออยู่เด้อนะคะนี่นอนนอนกำลังขึ้นให้น้อง ดูนะคะพันนี้นะคะถ้าใครจะ สนใจนะคะในด้านธุรกิจด้านนี้นะคะการตลาดนะคะ เนี่ยพี่น้อง ไม่ว่าจะภาคไหนนะคะส่งได้หมดนะคะ ดูนะคะ สั่งเป็นรถยิ่งดีนะคะเอาไว้ส่งให้ ดูนะคะ แต่อย่าลืมค่าจัดส่งนะคะยายเตยเอารวมค่าจัดส่งด้วยนะคะ สิพาเที่ยวรอบสวนแล้วพี่น้อง โอ้ยดูต้นนี้ ว่าก็ว่าเด้อพี่น้องดู ดู ดูนะคะ ดูให้ชัดๆเลยมันจะเป็นลักษณะนี้นะคะหน่อไม้ แน่นนะคะเนื้อแน่นกรอบ นะคะ ไม่ว่าจะต้ม หรือว่าไม่ว่าจะแกงนะคะหรือว่าจะเอาไปอัด นะทั้ง ปิ๊บนะคะอัดปิ๊บนะคะทำหน่อไม้ดองนะคะ ทำได้ทุกชนิดเลยนะคะหน่อไม้นี้จะทำแห้งนะคะทำหน่อไม้แห้ง ก็ทำได้นะคะ เฮ็ดได้พี่น้อง โอ้ย หาข้อที่ว่าจะติมันนี่หายากพี่น้อง นี่แหละไผ่เนี่ยพี่น้องเนาะ ไผ่หวานซอแฮนะพี่น้องเนาะ กอกระตำพี่น้อง บ่สูงนะพี่น้องเนาะ เนี่ยกอต่ำนะคะนี่ก้าที่เขาปลูกใหม่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะนี่ที่เขาแซมมานะคะเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้นะ นี่พี่น้อง ปีเดียวนะคะเห็นผล นี่นะคะ ปลูก นี่ บางทีไม่ถึงปีด้วยซ้ำให้น้ำเขานะคะเลี้ยงโดยปกตินะคะ เขาก็จะแทงหน่อให้เราได้ตัดขายเร็วนะคะ ดูนะคะ เบิ้งพี่น้องอันน้อยๆเนี่ย การตัดหน่อไม้ผิดวิธีเนาะพี่น้องเนาะตัดสูงนี่พี่น้องเห็นว่าเพิ่นตัดสูงพอเพิ่นตัดสูงแล้วหน่อไม้มันสิแตกแขนงออกพี่น้อง ต้องตัดต่ำๆเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าหน่อไม้อีหยัง นะคะ